ไอ้เกมนี้มันไม่ใช่เรื่องนี้
อืม
มันไม่ใช่เขตแดน
ครับ
มันเป็นการสร้างสถานการณ์จากเขตแดนเพื่อเป้าประสงค์อย่างอื่น
อ
อืมอืมอืม
ื
นะครับ
อืมอืม
มซึ่ง
มันไม่ใช่เรื่องเขตแดน สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่าทำให้ลูกชายเป็นฮีโร่ เพราะตอนนี้ลูกชายโดนวิกฤตศรัทธา
อืม
อืม
เมื่อคุณเป็นนายกมาแล้วหนึ่งผลงานไม่มีสองแก้ปัญหาปากท้องไม่ได้
ครับ
สามมันคือมารุมมาตุ้มแล้วคนกัมพูชาเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนอห่อหมกตามฮุนเซนนะแต่เขาออกมาไม่ได้เพราะแหลมเมื่อไหร่ถูกจับเมื่อนั้น สื่อคุมทั้งหมดตอนนี้คือลูกสาวของฮุนเซนฮุนมานา
ครับ
ช่องใหญ่สุดของกัมพูชาเขาเรียกว่าบายนทีวี
ครับ
อืม
นะเคยเห็นไหม ปกติถ้าเวลามีเหตุการณ์สำคัญเนี่ย เราต้องใช้สถานีแม่ข่ายหลักก็คือสถานีแห่งชาติใช่ไหม
ครับ
อ่า
แต่กัมพูชาเนี่ยบายนคือสถานีที่สถานีแห่งชาติต้องลิงก์สัญญาณพวกเขา นี่คือกัมพูชาตอนนี้ แล้วสื่อทุกอย่าง
อืม
100% ชาวบ้านไม่ได้นิยมเขานะ
อา
อืมอืม
เขาถึงเรียกว่าวิกฤตศรัทธา
ครับ
อืม
แต่แสดงออกไม่ได้
อื
อืม
นะครับ
ครับ
มๆๆๆ
ออกมาประท้วงไม่ได้ แรงงานขอขึ้นแรงค่าขึ้นแรงเนี่ยถูกจับทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินคดีอย่างที่ผมบอกไง
ไม่ได้ อืม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนกัมพูชาที่วันนี้อยู่อย่างสงบเสงี่ยมเนี่ยเ
ครับ
อืม
พราะไม่อยากติดตาราง
อืม
อืมอืม
นะครับ แต่ทำไมออกมาประท้วงแบนสินค้าไทยได้ล่ะ
อืม
ครับ
อืม
ก็มันก็เข้าในไลน์ในสิ่งที่เราต้องการใช่ไหม
ใช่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  อา